อ้าว
เปิดมึงเด้อเปิดหอมๆเปิดเปิดจวด
เเป็ดเด้ อค่อยๆค่อยๆจ้อ
สุดยอดสุดยอดเห็นบ่ทุกคน
มันมันเด้อเป็ด
สุดยอดเลยมันมันแซ่บๆว่าสับพร้อมเนาะนึกสับเอามือเนี่ยเบ้ยยิ้มงามแต่ว่า
คนจับงามงาม
อืม นัวๆแซ่บๆคุณคุณที่หาเรือสักนิดนึงเนาะทุกคนเนาะคุณว้าวโอ้สุดยอดสุดยอดสบายดีสบายดีมื้อนี้จะพามากินปี้งเป็ดต้มเป็ดเนาะมื้อนี้เนาะอันนี้เป็นน้องฮักเด้อนี่เด้อน้องฮักกำลังคุมไฟอย่างง่ายนี่เห็นบ่ฮ้อนบ่น้องสาย
โอ้ย
โอ้น้องสายรูปหล่อเลยเนาะ
ได้ใช่หนาวหนาวเด้พอดีพอดีเลย
กำลังก่อเตาเนาะ
หมดแล้วพออยู่
ตัวนี้ก็จะเป็นปิ้ง เห็นว่าเป็ด
เปล่าหนึ่ง
สองตัวเลยทุกคนนี่เลยมื้อนี้เราจะมากินเมนูปี้งเป็ดนะมื้อนี้เนาะซุ่มแซวไอ้น้องฮะเด้อมื้อนี้เด้อม่วนๆบ่ได้ซุ่มแซวกันดนละนี่ก็จะเป็นกำลังจะปี้งเป็ดเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งแกงอยู่ทางในก็เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเราจะเข้าเบิ่งต้มเป็ดเนาะทุกคนเนาะโอ้เห็นบ่หอมๆตัวนี้จะเป็นแกงเป็ดใส่ส้มเนาะอุปกรณ์เราก็บ่มีหยังหลายมีแต่มะขามเปียกเห็นบ่ทุกคนเขาจะใส่เข้าไปโอ้จะเซฟหายเพิ่นว่าน้ำบ่ฟดแล้วไปใส่เพิ่นว่า
ยังเสียสร้าง
อืมแม่นบ่ย่างมาเนาะทุกคนเนาะเอาในเซฟตุยเด้
เสียสร้าง
อ
พ่อครัวตั้งห้านอาหารได้สิไปอยู่ทำได้สิไปเข้าให้
ครอบครัวแซ่บๆเออ โอเค อืม
โอ้ย
ซอง
ปิ้งเป็ดเด้
อืม
ลุย
อปิ้งเป็ด
ตอนนี้น้องสายกำลังปิ้งนี่
เป็ดเป็ดเป็ดเด้ อเป็ดเป็ดเด้อทุกคน
ปิ้งกับผู้บ่าวหล่อหล่อ
บ่าวนี่
หล่อจนลากดิน
เป็ดติดตุ้ยแต่ว่าเป็นลากขนาดติน
แม่กันตุยกระดูก ข้างนอก อ่ะ
แซ่บๆแซ่บๆเหมือนกันเลยจักบ่เห็นละ
เอาต้นใหญ่ๆเลยต้นใหญ่ๆเลยเอาพี่น้องมามาอยู่ไกลอยู่ไกล
อืม มาเด้อทุกมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
เอาน้องเกลือไปก่อน
มื้อนี้ทีมงานในน้องห้องการเด้อกำลังปี้งเป็ดกินนะนี่
ๆโอ้ขาเป็ดหลายโตใช่ป่ะ
ก็จะแซ่บขนาดเนาะเห็นบ่หอมๆทุกคน
ห่อตองค่อยไปฝากให้อันลูกเจ้า
มันหยัง
มือห่อตอง
โอ้ยจะเอาไปหยัง
เอาต้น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 ใหญ่
ตอนใหญ่ตอนใหญ่
อยู่เฮือนกับต้ม
ตัวนี้จะเป็นเซฟตัวนี้จะเป็นเซฟเยอะนะตัวนี้เด้อว้า
ต้นใหญ่ๆแซ่บ
ตัวนี้จะเป็นเซฟซุยตัวนี้จะเป็นบัญชีใหญ่เนาะ นั่นก็จะเป็นไอ้น้องเขากำลังกินอยู่พุ่นเด้อทุกคนเด้อแต่เราบ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นเนาะเราเป็นพ่อครัวของมันนี่ตอนนี้เราก็มาซองเบิ่งต้มเป็ดนะก่อนเนาะโอ้ฝดแล้วฝดแล้วฝดแล้วทุกคนเลยนี่กำลังจะได้กินแล้วเนาะนี่นะคะจะเอามาเอามะขามเปียกตัวนี้ใส่อีกเห็นบ่หอมๆเต็มหม้อใหญ่เลยตัวนึงเนาะเราต้มหมดเลยนี่ต้มแบบพื้นบ้านบ่ได้ใส่หยังหลายทุกคนมีแต่เกลือเป็นนัวมะเผ็ดหัวสีไข่แล้วก็แล้วเลยเนาะตอนนี้เรากำลังมาเบิ่งแกงแล้วเนาะเซฟตุ้ยกำลังสีมอยู่พุ่นว่า
บ่ฮู้รสชาติ
แซ่บแซ่บนัวๆแซ่บๆพุ่น
บ่ฮู้รสชาติเลย
ผู้ที่เฮาเอาเลือดสักนิดนึงเนาะทุกคนเนาะว้าวเอาเอาหอมลง
ใส่เลือดอันนึงบ่อยาก
อืม
บ่ใส่ก็แล้ว
ใส่ไหมหอมคุณว้าวโอ้สุดยอดสุดยอดเอาหอมใส่เขาก็จะปรุงแล้วทุกคนเนาะ
ป่านนั้นคุณน่ะ
อื้อหือจะลง YouTube เนาะ
เออ
เยี่ยมโอเค
ลง YouTube เด้กดเข้าไปเบิ่งกดไลค์กดแชร์เด
เออ้
อทอดไฟดูดิ
โอเค ตอนนี้ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะเฮาเบิ่งปีกเป็ดนะ
อ้าวปิ้งเป็ดเด้
เปิดมึงเด้อเปิดหอมๆเปิดเปิดจวด
อค่อยๆค่อยๆจ้อ
สุดยอดสุดยอดเห็นบ่ทุกคน
มันมันเด้อเป็ด
สุดยอดเลยมันมันแซ่บๆว้าวคุณ
ใกล้สุกแล้วเด้อทุกคนเด้อ
โอ้เซฟเฮาแต่งตัวล่อขนาดเรามื้อนี้นะมาเฮ็ดให้กินโดยโดยเฉพาะได้เพิ่นว่า
อืม
สุดยอดมีแต่ขามันทุกคนเห็นบ่เป็ดตุ้ยจะแซ่บเป็ดธรรมชาติบ้านเฮาเนาะนี่เนาะตลาดไซสมบุญเด้อเป็ดนี่เด้อ
หยุดกินผู้เบียร์เด้อ
อืมสุดยอดเราจะให้เบิ่งเป็นระยะระยะทุกคนเนาะคือยีจังน้อยไปในสุกเห็นบ่มันแดงๆมีเลือดอยู่ตอนนี้กำลังเซฟตุ้ยกำลังตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟเนาะ
เสือกระแจปิดหลับไว้
อืม เอาอีกถ้วยหนึงพอดีเนี่ยนะแซ่บๆเด้อแก
เขาเปลี่ยนเบอร์อะไร
แม่เนาะ
เออ
เออ
แล้วเสียบเอา
เราเห็นเตือนอยู่กลุ่มไหมหน่อย
แซ่บๆเห็นบ่
มึงเห็นเตือนอยู่กลุ่มเหมือนตอนมา
เบอร์นั้นซ้ำอีกวะ
ไปยากมาเด้อกำลังอายออกทวนๆทุกคนเลย
พอดีได้สามสามถ้วยเอาไปใส่โต๊ะลุ่ม
อืม แม่ละเฮาอยู่ตัวรูปมาเนาะ
ก็สี่เมตรนี่แหละ
มึงลง YouTube พร้อมไหมโอ้ตอนตอนแรกประตูเส้น
บ่
มันไปตัดต่อ
ตัดต่อ
อืม พอดีมือเลยเนาะสามถ้วยนี่เนาะ
อืม กินน้ำกันเด้
เออ
อ
พยายามมากินเด้อ นี่อยู่เฮือนของเซฟตัวเองเนาะ
ครอบครัว
อีมือถามอีแม่จะไปใส่นะ แม่จะไปใส่ บ่ให้น้ำแล้ว
อันนี้ก็เป็นทีมงานเนาะทีมงานเซฟหมดละสามสี่คนนะเห็นบ่
สั้น สั้นยังถ้วยหนึง บ่วงเอาพอปะล่ะบ่วงอยู่ห้องกัน
สองถ้วยพอแล้วจ้า
นี่นี่เอาไปลงรูปเลย
ไปไปนั่งคุณก็หาอะไรไหม
บ่วงเขาก็มีป่ะ
โอ้ทุกคนก็ว่าขิวแล้วมันไหม้หมดแล้ววันนี้เบิ่งก่อนดู เจ้าเมานั่งกินอยู่พุ่นหมดเนาะแล้วบ่มีคนเบิ่งเลยนะ สุดยอดสุดยอด ปิ้งเป็ดเนาะ สไตล์บ้านๆบ่ได้ใส่เครื่องหยังหลายมีแต่ตำ มะเผ็ดขิงเคอหัว สิไคร้เนาะเกลือปิ้งนัวใส่แล้วก็แล้วเนาะ กินแบบบ้านๆเด้อ เราจะเอาฝาเราจะเอาฝาที่ปกไว้เนาะทุกคนเนาะ พอให้มันอบให้มันให้มันสุกไวกันซะเห็นบ่
เป็นอะไร แม่อันท่าที่ท่าแล้ว
อืมพอดีเซฟมาเบิ่งนำ
สุกแล้วติบ่
คำใหญ่
ตอนนี้กำลังจะซับตอนนี้นะ
ได้บ่นี่
ๆได้
ได้แล้ว
ซับตัวใดบ่สุกปิ้งไหม
พอดี หอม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 
ถ้าว่า ถ้าบ่ได้ใจแล้วก็เอาไม้เอาเอาเหล็กออก
เริ่มฟังเดี๋ยวบ่ทันละ
<laughs> เริ่มเอาสับเดี๋ยวเราอยู่ถึง
คู่เบิกคู่มันนะนะ
อ้าวเห็นบ่สาวกำลังมาสับให้กินนั่นก็กองเสียพุ่นเซฟใหญ่พุ่น เสื้อเข้าในได้เป้าทดล่อขนาดมื้อนี้
โอ้ยลืมเลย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  คิดว่าเว้า คุณน่ะเว้าผู้ซับน่ะ
ตาย มีดนี่กะ เนาะ
มีดก็
กินกับที่เลยแล้วทุกคนเนาะ ปิ้งมาก็กินเลยฮ้อนๆเนี่ยเห็นบ่อายทวนเอาเบิ่งให้เบิ่งคนสับพร้อมเนาะนึกสับเอามือเนี่ยเบิ่งยิ้มงามแท้
เบิ่งคนซับงามงาม
อืมอืม
ตบปากว่าซะ ซับตอนใหญ่ๆน่ะ
เอามาสิ
อันนี้ก็เป็นคนภาคอีสานเราเองเนาะพวกนี้เนาะมามา กินเป็ดนำเด้อ
ข้ามมาที่อีสาน
ไผไผภาคอีสานเขาบ่ได้เป็นคนภาคอีสาน
อีสานลาว
ท่านมาที่เสียงขวางเด้อ เออเออเออ
สุกแท้ว่าซั่น
บัวบัวนี่ได้อยู่ติ
อืมผู้นี้แซ่บ
เนาะ
โอเคเนาะทุกคนเอาจะน้อยจิถ่ายบรรยากาศกินในเบิ่งเด้อให้ผู้สาวเพิ่นสับไปก่อนนึกว่าจิสับมือเพิ่นเขิน
ผู้จับก็เขินหมด
อันนี้ขอเดือนนี้เลย
เออ